ว่า <coughs> ในสถานการณ์ scenario ทั้ง สี่ รูปนี้นะครับ เรา based on บี เอ็ม ไอ ที่เป็นของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับจะเห็นว่าคนแรก ยี่สิบแปดจุดสอง คนที่สอง สามสิบจุดหนึ่ง คนที่สาม สามสิบหกจุดสอง แล้วก็คนสุดท้าย สามสิบหกจุดสอง เท่ากับคนที่สามนะครับ ถ้าเรามองเฉพาะ บี เอ็ม ไอ based diagnosis เนี่ย จะเห็นว่าคนแรกก็คือไม่เกิน สามสิบ เนาะ overweight ที่เหลือ สาม คนก็เข้าเกณฑ์ obesity แต่อย่างที่เล่าให้ฟังว่า บี เอ็ม ไอ อย่างเดียวไม่ไม่เหมาะที่จะเอามาใช้ในระดับที่เรียกว่าเป็น individual approach ครับ คำว่า individual approach แปลว่าการที่แพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์วินิจฉัยเคสที่มาหาเราผู้ที่มาหาเรา เราควรจะดูให้ละเอียดกว่านั้นนะครับ บี เอ็ม ไอ อาจจะมีประโยชน์ในแง่ของการเก็บข้อมูลระดับประเทศระดับโลกครับ เป็นเรื่องของการทำสถิติระบาดวิทยานะครับ เพราะว่าคงไม่สามารถลงมาวัดแบบละเอียดเฉพาะบุคคลได้ แต่ปัจจุบันเราดูแลรักษาเคสเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำหนักโรคอ้วนเนาะ เราควรจะดูระดับที่เรียกว่าเป็น individual approach นะครับ คราวนี้ประเมิน excess body fat กันบ้าง จะเห็นว่าเออคนแรกนะครับ overweight ก็จริงนะ แต่ fat เกินนะอ่า fat เกิน อาการผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับน้ำหนักก็ไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นคนเนี้ยเราจะเห็นว่า under diagnosis of obesity แปลว่าจริงๆอ้วนนะ อ้วนมีไขมันเกิน แต่ว่าถูก บี เอ็ม ไอ ครอบไปอยู่ว่าเป็น overweight ก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรเห็นไหมฮะ แต่ในขณะคนที่สองครับอ่า บี เอ็ม ไอ เกิน แต่ว่าโอ fat ก็ไม่ได้เกิน เพราะเขาอาจจะมี muscle เยอะถูกไหมกล้ามเนื้อเยอะ อาการอื่นๆก็ไม่ได้มี คนนี้ก็ถือว่าเป็น over diagnosis นะครับ คนที่สามครับ อ้วนอาจจะมี excess body fat นะ แต่ว่าอาการความผิดปกติที่เป็นฟังก์ชันที่เป็นออร์แกนเป็นระบบการทำงานต่างๆ ในร่างกายยังดีไม่ได้มีlimit เรื่องของกิจกรรมระหว่างวันจากปัญหาน้ำหนักเห็นไหมฮะ ก็ไม่ได้มี sign and symptom นะครับ ก็ถือว่าเป็น obesity ที่ preserve ก็คือยังมี health ที่ดีอยู่นะครับ แต่คนสุดท้ายก็ติ๊กถูกหมดเลย ก็แปลว่ากลุ่มนี้อาจจะเป็นอ้วนที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือคนแรกนะครับ วินิจฉัยจาก บี เอ็ม ไอ เป็น overweight ซึ่งจริงๆ คนไข้มี excess body fat นะซึ่งสิ่งนี้แหละครับทำให้ไม่ได้รับการ approach หรือการที่ต้อง take action เพราะว่าเขาดูแค่ บี เอ็ม ไอ ถูกไหมฮะ บี เอ็ม ไอ อาจจะถ้าบ้านเราก็คือ overweight บี เอ็ม ไอ ประมาณอ่ะ ยี่สิบสี่จุดห้า แต่จริงๆนะอ้วนอ้วนลงพุงมีไขมันหลบในช่องท้องเยอะ ซึ่งจริงต้อง take action แล้วนะต้อง raise awareness ให้คนไข้รู้แล้วว่าเฮ้ยต้องลดพุงนะ เราจะได้ป้องกันโรคนะครับ ในขณะคนที่สองครับ muscular guy ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่า บี เอ็ม ไอ อาจจะเกินเรานักกล้ามทั้งหลายเห็นไหมฮะอาจไขมันไม่ได้เยอะมากนะครับ จริงๆ กลุ่มนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคอ้วนนะครับ คราวนี้กลุ่มที่สามกับสี่ตรงนี้แหละ สิ่งที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ ถามว่าใครที่ เข้าข่ายว่า excess body fat อ้วนนะแต่ว่ายังอาจจะยังไม่ต้องทำอะไรมาก หรืออีกคนนึงต้องทำทันทีนะครับ เราจะมาดูข้อมูลกันนะครับ ในรูปนี้ก็จะเป็นการสรุปให้เราเห็นว่าการที่เราวินิจฉัยบอกว่ามีภาวะอ้วนแบบใช้ บี เอ็ม ไอ อย่างเดียวกับปัจจุบันที่เป็นการวินิจฉัยที่เราต้องเอาอะไรเอ่ยมาเก็บมาจับเอาเรื่องของการหาว่าคนนี้มี fat เกินหรือไม่ หรือว่า excess body fat หรือไม่ร่วมกับดู clinical นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าต้องดูประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ดูอาการ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการออกมา ให้ เขาเรียกว่าเรื่องของ commission หรือว่า consensus เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กับคุณหมอที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาน้ำหนักโรคอ้วนนะครับ หรือคุณหมอทั่วๆไปนะครับ ที่จะเอาข้อมูลทางด้านอาการหรือว่า clinical มาจับมากขึ้นนะครับ พวกเราที่อาจจะไม่ได้เป็นแพทย์ก็อาจจะค่อนข้างที่จะยากหน่อย แต่ต้องบอกว่าเอาเอาความรู้ตรงนี้มาเติมเต็มได้ครับ ว่าจะทำให้เราให้คำแนะนำดูแลรักษาเคสที่ดูกับเราได้อย่างไรนะครับ จะเห็นว่านะครับในช่องที่เขียนว่า new diagnosis นะ ทุกคนจะเห็นว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่จะตัดเขาว่าคนนี้เข้าเกณฑ์อ้วนหรือไม่ไม่ได้สน บี เอ็ม ไอ แล้วเราจะดูเรื่องของมี excess body fat หรือไม่ตรงนี้ให้ดอกจันไว้ก่อน สาม อัน ต่อไปเราจะมาดูว่ารู้ได้ยังไงว่า excess body fat นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะดูสเต็ปถัดไปนะครับ แล้วก็ดูอาการที่เกี่ยวข้องว่าเอ้ยผิดปกตินี่เกี่ยวข้องกับไขมันเยอะหรือเปล่า มี fat mass disease หรือ sick fat disease เข้ามาหรือเปล่านะครับ คนแรกก็จะถือว่า no obesity นะครับคนที่สอง no obesity นะครับเห็นไหมถ้าเราดู new diagnosis นะครับไม่ได้ไม่ต้องไปสน บี เอ็ม ไอ นะ ให้สนกากบาทกับติ๊กถูกนะครับ ถ้าติ๊กถูกข้อเดียวก็จะเป็น preclinical obesity อ่าก็พูดพูดง่ายว่ามีเรื่องของอาจจะเข้าเกณฑ์อ้วนนะ แต่ยังไม่ได้อ้วนแบบมีความผิดปกติมากนะครับ บี เอ็ม ไอ เกินแต่ว่าติ๊กผิดหมดก็ ค่อนข้างชัดเจนครับ หมายเลขสี่จะเห็นว่า ไม่ได้มีไขมันเกิน ไม่ได้มีอาการด้วย จะมาบอกว่าฉันอ้วนได้ยังไงเห็นไหมฮะ ก็น่าทุกคนน่าจะเคยได้ยิน ข่าวเนาะนักกีฬาทางฝั่งอเมริกาที่ถูกวินิจฉัยว่าเขามีภาวะน้ำหนักเกินอ้วนจริงๆ คือ muscular ไหมฮะมีกล้ามเนื้อที่เยอะขึ้นนะแล้วก็คนที่สี่ครับมีติ๊กถูกเหมือนกันก็ บี เอ็ม ไอ อาจจะเยอะกว่าคนที่สามนะครับแต่ว่า the same เลยไม่ได้มี sign symptom หรืออาการผิดปกติก็ยังถือว่าเป็น preclinical obesity แล้วก็คนสุดท้ายติ๊กถูกหมดนะครับ คราวนี้มารู้จักกันครับ เกริ่นให้ฟังว่า เมื่อเราเข้าเกณฑ์ว่ามีไขมันหรือ excess body fat ที่เยอะเนาะ pre-clinical กับ clinical obesity ในข้อสรุปนี้ครับ ห้าสิบแปด expert นะครับที่ดูแลเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคอ้วนเนี่ยระดับโลกเนี่ยเขาอยากให้เราแบ่งออกเป็นสองอย่างนี้ครับ เพราะว่ามันมีความสำคัญยังไง ความสำคัญในการวางแผนที่จะดูแลรักษาหรือว่า take action ให้กับคนไข้นั้นนะครับ แบ่งง่ายๆก็คือทั้งสอง อย่างเนี้ยจะต้องมีไขมันมวลไขมันที่เกินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกัน แล้วก็ความสำคัญก็คือ pre-clinical จะต้องไม่มีอะไรเอ่ย ไม่มี evidence หมายถึงไม่ได้มีสัญญาณหรืออะไรที่ตรวจออกมาได้ว่าคนเนี้ยมีความผิดปกติของการทำงานของร่างกายในทุกๆระบบไม่ว่าจะเป็นตรวจเลือดหรืออาการที่เราให้ อาการที่เราเห็นเนาะอย่างเช่น ไม่มีภาวะนอนกรนหยุดหายใจขณะหลับไม่ได้มีปวดข้อปวดเข่าปวดเอวจากน้ำหนักตัวที่เยอะ ไม่ได้มีอาการเหนื่อยเร็ว หายใจเร็วเวลาที่ต้องออกแรงเยอะนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้มีอาการที่ clearly ชัดเจนเกี่ยวข้องกับปัญหาไขมันที่สะสมเนาะแต่ อย่างไรก็ตามกลุ่มนี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงครับ at least เสมอที่จะก้าวเข้าสู่ <laughs> ก้าวเข้าสู่การเป็น clinical obesity ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องติดตามเหมือนกันนะครับ เหมือนกันครับ คราวนี้กลุ่มที่วินิจฉัยเป็น clinical obesity ก็มีครบทุกอย่างเหมือนที่หมอเล่าให้ฟังครับ มีทั้งไขมันที่เยอะตรวจชัดเจน มี evidence ที่มีอาการผิดปกติในการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย แล้วก็มีการถูก limit จากการที่มีไขมันเยอะ หรือไขมันที่อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ส่งผลกระทบทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเราเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับ อย่างเช่นเหนื่อยง่าย เหนื่อยเร็ว ปวดข้อปวดเข่านะครับ พวกนี้ถือว่าเป็นผลนะครับ โอเค ทางบ้านฟังทันนะครับ วันนี้ก็จะมาแบบแนวเข้มข้นนะ เข้มข้นหน่อยก็ถือว่ามาเรียนด้วยกันนะครับ ยังมีสนุกสนุกนะครับ ให้ดูกันช่วงหลังนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ติดตามกันไปก่อน เครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะเอามาวินิจฉัย อย่างเช่นว่ารู้ได้อย่างไรว่ามี excess adiposity นะครับ เริ่มเกริ่นมาแล้วนะ จะเห็นว่า เราจะวัด หนึ่ง บี เอ็ม ไอ ดูก่อน เขายังไม่ได้แบบ โอ้โห ยังไม่ได้แบบ useless สักเดียวนะครับ ยังมีประโยชน์บ้าง ถือว่าเขาก็ เขาก็ให้เกียรติเขาบ้างเนาะ เขาถูกใช้มานานนะครับ เกือบเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ วัดรอบเอว อ่า เราต้องเอามาใช้ waist circumference นะครับ นี่ครับพูดถึง mechanism กลไกในการเกิดเรื่องของ preclinical กับ clinical obesity นะ ทุกคนก็จะเห็นว่าการผิดการเกิดกระบวนการผิดปกติเล็กๆน้อยๆในระดับเซลล์นะครับ ในระดับที่เป็นฮอร์โมนความผิดปกติต่างๆเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ preclinical obesity แล้ว แต่ถ้าอาการเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นอาการอาการแสดงปรากฏชัดเจน เห็นชัดเลยจากการตรวจนะครับ หรือจากสิ่งที่คนไข้รู้สึกตัวเองก็ถือว่ามี clinical obesity นะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการดูนะครับ การตรวจค่าต่างๆในร่างกาย การดูประวัตินะครับ การตรวจสุขภาพของคุณหมอนะครับ เอาละคราวนี้นะฮะรูปนี้ก็จะเห็นเป็นภาพชัดมากขึ้นนะฮะก่อนที่จะเริ่มมี Clinical Obesity นะครับ ต้นทางทุกคนจะเห็นว่าจะมีไขมันที่เยอะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าคนที่มี Pre-clinical นั้นอาจจะยังไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มากมายนัก ยังถือว่ามีระบบการทำงานในร่างกายที่ดีอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นสุดสายปลายทางแล้วก็จะเป็น Clinical Obesity นะครับ